สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านหนองกาว ตำบลทุ่งแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ มาแปลงขาเขี่ยเมสซี่ หนึ่งสองสี่ สามตัวของเสียปรเมศนะครับ <laughs> ปรเมศอัดฟางนะครับ ก็อยู่ติดกับ อำเภอกงไกรลาศของสุโขทัยนะครับ ก็แปลงทั้งหมดสามตัวด้วยกัน นะครับ มาดูตัวที่เสร็จแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเก่าก็ ถอดทิ้งครับ เพราะว่ามันเสียงดังนะครับ ตุ๊กตาแล้วเชื่อมใน อันนี้คือตัวที่เสร็จแล้วครับ อ่า นี่นะครับ ตัวที่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพาไปดู ครับ ก็มี ค้ำแขนหน้า ย้ายมันเป็นตัวหน้าแล้วก็ทำโครง หน้านะครับ แล้วก็มีตัว ค้ำแขน ค้ำแขนเวียง ค้ำแขนเวียง ให้ดู อ่ะเดี๋ยวช่างแซมหมุนหมุนให้ดูหน่อยครับผม เป็นไงบ้าง หมุนถูกทางปะเออ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพยุงนะครับ มีบูทอยู่ข้างใน มีบูทซับ สามารถถอดประกอบได้ จะให้มันนิ่มขึ้นนะครับ สามารถปรับความ แข็งความอ่อน นะครับ ปรับความแข็งของลวดสปริงได้ แล้วก็ปรับระยะได้นะครับ นะครับ รุ่นที่แก้ไขแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วลองเครื่องให้ดู ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามตัว ใช้เวลาตัวละประมาณ ติดตั้ง ตัวละสองชั่วโมงนะครับ ตัวละสองชั่วโมง ตัวละสองชั่วโมง หนึ่งตัวใช้เวลาติดตั้งสองชั่วโมง จะเตรียมของหนึ่งวัน นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ สามตัว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับผม ส่งงานเรียบร้อย ลูกค้าบอกไม่ต้องเทสแล้วครับ เดี๋ยวลงงานเลยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว สามตัว โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ